สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลปล่อยตัวใบเตยพ้นคุกแล้ว ศาลอาญาอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวสุธีวรรณกุลชรหรือใบเตย หลังยื่นหลักทรัพย์เงินสด ห้า ล้านบาทประกันตัว โดยมีเงื่อนไขใส่กำไล อี เอ็ม ห้ามออกนอกประเทศ และรายงานตัวกับศาลตามที่กำหนด ทั้งนี้ใบเตยเป็นจำเลยในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี โดยที่ผ่านมาศาลไม่ให้ประกันตัวมาแล้วถึง แปด ครั้ง โดยมีเงื่อนไขจะต้องมีพฤติการแห่งคดีเปลี่ยนไป เช่นเมื่อตรวจพยานหลักฐานแล้วปรากฏว่าพยานหลักฐานสาวไปไม่ถึงจำเลยคนนี้ หรือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดไม่ชัดเจน หรือไม่มีพฤติการหลบหนี หรือมีหลักประกันที่มากเพียงพอ รวมถึงไม่ใช่ตัวการใหญ่ ไม่น่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเป็นต้น ถ้ามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป ศาลจะให้ประกันตัว ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ตัดสินพิธาถือหุ้นสื่อ ก้าวไกลหาเสียงแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญนัดวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พิจารณา สอง คดี คือกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ จากกรณีถือครองหุ้น ไอ ที วี กรณีนายธีรยุทธสุวรรณเกษร ร้องขอให้วินิจฉัยการกระทำของนายพิธาและพรรคก้าวไกลที่เสนอร่างแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ อย่างไรก็ตามศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้มีกำหนดวันปรึกษาหารือแถลงด้วยวาจาและลงมติแต่อย่างใด นายกนัดแถลงใหญ่แก้หนี้ทั้งระบบปลายเดือนนี้ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีที่ประชุมคณะกรรมการกำกับแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย เห็นชอบแนวทางแก้ปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ซึ่งมีการปรับวิธีการคำนวณและปรับลำดับการตัดยอดหนี้ตามพรบกยศฉบับใหม่ว่าเป็นเรื่องนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้สินโดยรวมของรัฐบาลนี้ ทั้งหนี้กยศ หนี้ครู หนี้นอกระบบ และหนี้ เอส เอ็ม อี โดยในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการแถลงข่าวใหญ่ถึงมาตรการแก้ไขหนี้ทั้งหมด ไม่ใช่เพียงกยศอย่างเดียว โดยจะรวมทุกภาคส่วนเท่าที่จะสามารถทำได้